สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาทำกาแฟนะคะ กาแฟที่เอามาจากเชียงตุง มันเป็นแบรนด์ของคน เชียงตุงนะคะ อันเนี้ยเป็นคนชนเผ่าอาข่าที่เขาทำเอาไว้นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาชงกาแฟกัน เริ่มต้นอันนี้นะ เราจะเทกาแฟ เราจะบดกาแฟก่อน นี่นะ ตอนนี้เราก็จะบดกาแฟที่เมื่อกี้เรา เทลงไปละ เริ่มบดกาแฟ อันนี้ เราบดแค่ความละเอียดอยู่ที่3ให้รู้ว่าถึง3เห็นไหม3ก็พอละ นี่บดแค่สักประมาณ1ช็อตอย่างนี้ก็ได้ละ ถ้าบดไว้นานๆมันจะไม่ค่อยหอมนะ เห็นไหม นี่เราก็บดมาละ เดี๋ยวเราจะตักในนี้กันนะ เดี๋ยว ไว้ ตอนนี้เราก็จะเริ่ม ชงกาแฟละ ใส่แค่1ช็อต 1ช็อตก็สักประมาณ10กรัมอย่างนี้ก็ได้แล้วนะ นี่เห็นไหม เท่านี้ละ พอละ แล้วก็ ใช้ตัวบดนะ เนี่ยเราก็กดชงนะ เห็นไหม กาแฟมันก็จะออกมา ชงกาแฟง่ายๆนะ ชงทานเองที่บ้าน ชงขายก็ได้นะ เห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวจากนั้นเราจะมาสตีมนมกันนะ สดนมจืดนะ นมยี่ห้อไหนก็ได้ แต่ว่าขอเป็นนมจืด แล้วก็เนี่ยมาสตีมมาเทนมก่อน นี่จะไม่ค่อยใส่เยอะมากเท่าไหร่นะ ใส่สักประมาณเท่านี้ก็ได้ละ เห็นไหม เนี่ยหนึ่ง เห็นไหม เห็นความเย็น ไอเย็นของกาแฟ ไอเย็นของนมมันออกมาก็ใส่ประมาณสักเท่านี้นะ แล้วมาต่อกันนี่นะ สตีมนมนะ อันดับแรกเราก็ต้องไล่ฟองอากาศออกก่อนนิดนึง <coughs> ตอนนี้เราจะยังไม่สตีมนมนะ เพราะว่ามันจะเป็นน้ำ เราเริ่มสตีมนม เวลาสตีมนมอ่ะ อย่าจุ่มไอ้ที่หัวสตีมนมเนี่ยเข้าไปลึกเกินนะ เพราะว่า ฟองมันจะเป็น ฟองนมมันจะเป็นฟองใหญ่ๆอ่ะ อย่างนั้นมันจะไม่ค่อยโอเค แล้วก็ลักษณะการสตีมนมเราจะเอียงๆนิดนึง ให้แบบนมข้างในมันอันนี้กันอ่ะ มันวนวนวนอย่างนี้นะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะ เห็นไหม เห็นไหม นมมันก็จะวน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  พอสตีมเสร็จแล้ว แล้วก็ เคาะให้มันสักหนึ่งครั้งสองครั้งนะ เพื่อที่จะไล่ฟองอากาศที่มันเป็นลูกใหญ่ๆนะ ฟองใหญ่ๆเนี่ย แค่นั้นก็จากนั้นก็เนี่ย เรามาไล่ฟองนม กลัวมันค้างอยู่ข้างในนะ ถ้ามันค้างรูมันตันก็จะสตีมใช้งานต่อไปไม่ได้นะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาด โอเคละ จากนั้นแล้วก็เนี่ยมาตกแต่ง หน้าแก้วกาแฟของเรานะว่าเราจะเอารูปแบบยังไง แต่หอมทำไม่ค่อยสวยหรอกนะ เพราะว่ามันยังเป็นมือสมัครเล่นอยู่ พอสวยงาม พอทานได้ มันมีมิติ ถ้าอยากจะแบบเก่งๆเหมือนเขาต้องไปเรียนก่อนนะ เรียนทำเป็น ไปเรียนลาเต้อาร์ต บาริสต้า ทำเป็นจริงจังเลย ทำบาริสต้าจริงจังอะไรแบบนี้ก็ต้องไปเรียนนะ นี่เราทำเป็นแบบ ดูจาก YouTube แล้วก็ฝึกหัดทำเอานะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่า ก็ดูดีนิดนึง พอไหวไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คลิปทำกาแฟง่ายๆเนาะ ถ้านี่เห็นไหมเห็นไหม โอ้หอมสวยงาม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วที่สำคัญถ้าใครชอบกาแฟนะคะ กาแฟของเชียงตุง ก็สามารถติดต่อสอบถามที่หอมได้นะ 1 ถุง 250 กรัม ราคาเพียง 200 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวหอมจะทิ้งลิงก์ที่ สามารถซื้อสามารถติดต่อหอมได้นะ หรือว่าคอมเมนต์ก็ได้นะ เดี๋ยวหอมแอดไปหาแล้วก็ สามารถซื้อได้นั่นแหละง่ายๆก็ใครที่อยากได้ก็คือติดต่อมาได้นะ เดี๋ยวหอมทิ้ง ลิงก์ใต้คลิปนี้ไว้นะ ราคา 200 บาทเท่านั้นนะคะ ค่าส่งเริ่มต้นที่ 40 บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบกันไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย